หัวข้อหลักที่เราจะเรียนกันวันนี้ การเขียนแผนการฝึกเนี่ยจะมี2ส่วนหนึ่ง คุณต้องวิเคราะห์งานในฐานประกอบการออกมาให้ได้ก่อน 2ถึงจะมาเขียนแผนการฝึก นะครับ เวลาที่จะทำแผนการฝึกเนี่ย1ก็ต้องวิเคราะห์งานในฐานประกอบการก่อน ประโยชน์แน่ๆนะครับ คือครูฝึกในฐานประกอบการเนี่ย มันมีหลายคน แผนการฝึกก็เหมือนกัน นะครับ ถ้าเราทำแผนการฝึกเสร็จ เราทางฐานประกอบการเขาจะรู้ได้ว่า งานอะไรบ้างที่ต้องฝึกเด็ก แล้วงานนี้จะใช้ครูฝึกคนไหน นะครับครูฝึกคนไหนเชี่ยวชาญด้านไหนเรื่องอะไร นะครับก็จะสามารถจัดครูฝึกได้ 2เตรียมเครื่องมือเครื่องไม้และอุปกรณ์ได้ วางแผนการปฏิบัติงานและก็กำลังคนของหน่วยงานได้ จัดการฝึกอาชีพให้แก่ผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมตรงตามวัตถุประสงค์ นะครับว่าถ้าเราทำแผนไว้อันผู้รับผิดชอบในการวิเคราะห์งานคือใคร ฐานประกอบการกับฐานศึกษานะครับต้องร่วมกัน ฐานประกอบการใครบ้างต้องรับผิดชอบในเรื่องการวิเคราะห์งานก็คือผู้ควบคุมการฝึกกับครูฝึก ก็ต้องคุยกันว่าเขาจะฝึกเรื่องอะไรบ้างแล้วใครจะเป็นคนฝึกบ้างและครูฝึกแต่ละคนต้องฝึกอะไรบ้างฐานศึกษาก็ต้องกำหนดตัวบุคคลว่า ไอ้รายวิชาที่จะไปฝึกเนี่ย ใครจะเป็นครูประจำวิชาใครจะเป็นครูนิเทศใครจะเป็นคนช่วยไปทำแผน นะครับ ประโยชน์ นะครับ สามารถจำแนกแล้วก็เรียงลำดับงานได้ กำหนดหัวข้อ เรื่องการจะเรื่องจากงานย่อยได้แล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติงาน นะครับกำหนดผู้รับผิดชอบหรือเตรียมการฝึกได้นะครับ นักศึกษาก็ได้ฝึกตามสมรรถนะตามหลักสูตรนะครับการวิเคราะห์งานเนี่ยก็คือวิเคราะห์งานในฐานประกอบการเนี่ยว่าคือเราจะเอาเด็กสาขาอะไรไปฝึกในตำแหน่งอะไร และงานนั้นเนี่ย มันเป็นงานที่ต้องใช้ skill ระดับไหน แล้วก็กำหนดอาชีพออกมานะครับว่าเด็กจะไปฝึกเนี่ยมันเป็นอาชีพหรือว่าตำแหน่งงานอะไร นะครับ การวิเคราะห์ หนึ่งต้องวิเคราะห์ว่าเด็กที่จะไปอยู่เนี่ยจะไปอยู่ในตำแหน่งอะไรในฐานประกอบการ หรือว่าเป็นอาชีพอะไรในฐานประกอบการนั้นสอง เครื่องมือเครื่องไม้ที่จะใช้ในการฝึกเขาต้องใช้อะไรบ้างสามกำหนดมาตรฐานนะครับกำหนดมาตรฐานในการฝึกว่าเด็กที่จะไปฝึกเนี่ยตำแหน่งเนี้ย หลังจากฝึกจบแล้วเนี่ยต้องทำอะไรได้บ้าง นะครับต้องทำอะไรได้บ้างเป็นมาตรฐานออกมา อันต่อมาก็การวิเคราะห์งานในฐานประกอบการก็คือ 1กำหนดตำแหน่งงาน 2กำหนดงานมีงานหลักอะไรบ้างที่จะต้องทำในตำแหน่งงานนั้น 3กำหนดงานย่อย นะครับเหมือนที่อาจารย์ได้คำอธิบายรายวิชามาปุ๊บอาจารย์ก็จะ ตำแหน่งงานก็คือ ชื่อวิชาเอาง่ายๆ ชื่อวิชาเสร็จกำหนดงานหลักงานหลักก็คือชื่อบท ถูกไหมครับ บทเรียนเนี้ยมีกี่บท นะ วิชาเนี้ยมีกี่บท งานย่อยก็เป็นเหมือน งานย่อยๆวัตถุประสงค์ย่อยๆอยู่ใน บทแต่ละบทแต่ละบทเรียน เพราะฉะนั้น หลังจาก เรากำหนดได้อย่างนี้เราก็จะทำโครงการสอน หรือว่า course syllabus หรือ ถ้าเป็นเด็กฝึกงานในฐานประกอบการเราก็เรียกว่าแผนการฝึกตลอดหลักสูตรเราเรียกว่าฝอ1ในแบบฟอร์มฝอ1นะครับแบบฟอร์มฝอ1นะครับฝอ1ก็ถ้าเปรียบเป็นในแผนการสอนเราก็คือโครงการสอนนั่นแหละ นะครับโครงการสอนนั่นแหละฝอ1หลังจากนั้นเราก็เอางานย่อยแต่ละงานย่อยไปวิเคราะห์งานย่อย แล้วก็มาทำ แบบแผนการฝึกอาชีพรายหน่วย ก็คือแผนการฝึก หรือว่าแผนการสอนในแต่ละหน่วยที่อาจารย์แต่งออกมาที่แบ่งออกมา ของอาจารย์ก็แผนการฝึกแต่ละสัปดาห์นะไอ้แผนการสอนแต่ละสัปดาห์นั่นแหละของครูฝึกก็คือแผนการฝึกแต่ละหน่วย หน่วยงานย่อยหมายว่างานเนี้ย ฝึกยังไง อันขั้นตอนในการวิเคราะห์งานก็คือ 1กำหนดตำแหน่งงานหรืออาชีพที่เด็กจะไปฝึกก่อนแล้วก็ วิเคราะห์งานหลักออกมาให้ได้ว่างานหลักที่1เนี่ย มีงานย่อยอะไรบ้าง1 2 3งานหลักที่2เนี่ยมีงานย่อยอะไรบ้าง1 2 3อย่างนี้เป็นต้นนะครับและแต่ละงานย่อยเนี่ย มีวิเคราะห์ออกไปอีกว่า มีขั้นตอนยังไง จะสอนยังไงจะวัดผลยังไง จะ สอนเรื่องอะไร นะครับไองานหลักเนี่ยเราใช้ชื่อว่า duty นะครับส่วนงานย่อยเนี่ยเราเรียกว่าเป็นภารกิจหรือว่าเป็น task นะครับ เมื่อวิเคราะห์งานได้อย่างนี้เราก็ไปใส่ใน ตาราง นะครับตารางก็คือตำแหน่ง งาน งานหลักงานย่อย นี้แผนการฝึกเนี่ย มันมี2ส่วนก็คือแผนการฝึกตลอดหลักสูตรกับแผนการฝึกรายหน่วยฝอ1เนี่ยก็คือแผนการฝึกตลอดหลักสูตร นะก็คือเป็นโครงสร้าง ถ้าเปรียบเป็นแผนการสอนในส่วนประกอบของแผนการสอนก็คือ เป็น course syllabus ในฝอ1เนี่ยเปรียบเสมือนเป็น course syllabus ฝอ1เนี่ย นะ มันเหมือน course syllabus ก็คือเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างวิชาอะไรบ้าง สมมติว่าเมื่อกี้สาขาโรงแรมที่ผมวิเคราะห์ออกมามันมี3งาน มี3งานหลักๆผมก็แบ่งเป็น3วิชา นี่วิชาที่1อันนี้ก็เป็นวิชาที่2อันนี้วิชาที่3ที่ส่งไปฝึก วิชาที่1เรียนเรื่องอะไรบ้าง ก็ใส่มางานหลักที่เราทำไว้เมื่อกี้ แล้วก็แบ่งเป็นงานย่อย ใครเป็นคนฝึก ก็คือครูผู้สอนนะครับ ฝึกกี่ชั่วโมงอ่ะกี่วัน ก็ใส่ไป นะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นวัน อาจารย์จะใส่เป็นชั่วโมงก็ได้หรืออาจารย์จะใส่เป็นสัปดาห์ก็ได้แล้วแต่ไม่ผิดนะครับ รวมแล้วมันต้องไม่เกิน นะครับอันนี้เขา216ชั่วโมงเนี่ย เขาน่าจะฝึก6วัน48ชั่วโมง นะครับก็เลย1ภาคเรียนก็เลยมี200กว่าวันนะครับ วิชาที่2ฝึกเรื่องอะไรใครฝึก นะครับกี่วันเขาก็กำหนดมาเนี่ยลงในฝอ1ตัวอย่าง อันนี้ของ ช่างเชื่อม นะเทคนิคโลหะ นะครับ เราวิเคราะห์ออกมาของบริษัทสีสหายตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตภัณฑ์โลหะงานหลักมีอะไรบ้างเตรียมชิ้นงานพื้นฐานช่างประจำเครื่องการขึ้นรูปโลหะด้วยเครื่องจักรงานประกอบผลิตภัณฑ์โลหะงานตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ นะครับ งานย่อย ก็เอางานหลักเนี่ยมาแตกเป็นงานย่อยๆแล้วก็ใส่ชื่อครูฝึกใส่ชื่อระยะใส่ระยะเวลาการฝึกอันนี้ก็ใส่เป็นสัปดาห์ จบ40สัปดาห์แสดงว่านี่2ภาคเรียน2ภาคเรียนภาคเรียนละ20สัปดาห์ ภาคเรียนละ20สัปดาห์แสดงว่าเขามี summer ด้วย ถูกไหม summer ประมาณ1เดือน นะครับ summer ประมาณ1เดือนเขาก็เลยเป็น20สัปดาห์ ขอโทษ40สัปดาห์ หรือ อันนี้ช่างไฟฟ้า เป็นช่างไฟฟ้าประจำอาคารสาขางานเทคนิคอาคารขนาดใหญ่ก็คือดูแล บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ ห้างขนาดใหญ่ ก็รับเด็กฝึกงานในตำแหน่งช่างเทคนิคในงานอาคารขนาดใหญ่ นะครับ มีงานหลักอะไรบ้าง มีงานย่อยอะไรบ้างก็ใส่เข้าไป ครูฝึกก็ไม่ได้ใส่ชื่อเป็น ครูฝึก ก็ยังไม่รู้ชื่อครูฝึกก็ใส่เป็นหัวหน้าแผนกไปก่อน หรือใส่เป็นชื่อสมมุติไปก่อนก็ได้นะครับก็อันนี้1ภาคเรียน นะครับ1ภาคเรียน6 6 6เนี่ยวิชาละ6เลยเนี่ยงานหลัก1วิชาที่1วิชาที่2วิชาที่3 18สัปดาห์ นะครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นไง ภาคเรียนที่2อีก3วิชา นี่ภาคเรียนที่3 2เนี่ยอีก18สัปดาห์ ครบ36ชั่ว36สัปดาห์2ภาคเรียน6วิชา อันต่อมาแผนการฝึกรายหน่วยก็คือเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์แผนการฝึก ในฝอ1อ่ะที่พอเราทำฝอ1เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอางานย่อยๆในฝอ1เนี่ย หยิบมา1งาน หนึ่งงานมาวิเคราะห์ก่อน นะครับมาวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะจัดงานย่อยๆอะไรบ้างหนึ่งขอบข่ายของงานระดับขั้นการทำงานของการปฏิบัติงาน นะครับ วิเคราะห์ความรู้ทักษะผู้เรียนที่ได้จากการฝึก แล้วก็มาทำวิเคราะห์เป็นงานย่อยหนึ่ง ขอบข่ายของงานก็คือกำหนดจุดประสงค์ในการทำงาน สมมุติว่าจะให้ทำงานย่อยเนี่ยจุดประสงค์เนี่ยมีอะไรบ้าง ให้ทำวัตถุประสงค์ให้นักเรียน ทำไข่ดาว แบบไข่แดง ไม่สุก ไข่ขาว ขอบต้องกรอบกรอบ นี่คือจุดประสงค์ นะครับจุดประสงค์ทอดไข่ดาวไข่แดงไม่สุกไข่ขาวขอบเป็นกรอบกรอบ นะขอบข่ายนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ นะ ก็คือ ระดับความสามารถ นะครับ แล้วก็ภาระงาน กี้บอกแล้ว นะครับ ว่าให้ทำอะไรนะครับก็คือ เราก็จะต้องไปสอนเขาเรื่องวิธีการทอดไข่ดาวให้ไม่สุกและขอบกรอบๆเนี่ยจะต้องทำยังไง ต้องใช้ไฟขนาดไหน นะครับน้ำมันต้องร้อนประมาณไหนนะครับต้องทอดเวลาทอดต้องพลิกไข่ไหมเวลาตอกไข่ลงไปเนี่ยต้องหย่อนไข่ต่ำๆหรือหย่อนไข่สูงๆ ก็ต้องสอน ก็หัวข้อในเรื่องของการทอดไข่ดาว นะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติงานต้องทำยังไง ต้องตั้งกระทะ เปิดไฟตั้งกระทะให้ร้อนก่อนแล้วใส่น้ำมันหรือใส่น้ำมันไว้ก่อน นะครับหรือใส่ให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วใส่ไข่หรือว่าใส่ไข่ไปพร้อมกับน้ำมันเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานวิธีการสอนจะสอนยังไง ทำให้ดูไหม ทำให้ดูหรือว่าให้ดูวิดีโอ หรือ เอาหนังสือให้ไปอ่าน นะครับ คือวิธีการสอนจะสอนยังไง สื่อการสอน นะครับ จะ มันก็มาจากวิธีการสอนถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะสอนด้วยวิธีสาธิตสื่อการสอนก็ต้องเป็นของจริง นะครับแต่ถ้าอาจารย์บอกว่า จะสอนโดยใช้สื่อวิดีทัศน์ สื่อการสอนก็ต้องมีวิดีทัศน์ถูกไหมมันจะเชื่อมโยงกัน วิธีการประเมินผล นะครับมันก็มาจากจุดประสงค์ นะครับมาจากจุดประสงค์ถ้าอาจารย์กำหนดจุดประสงค์แบบไหนวิธีการประเมินผลก็จะต้องแบบนั้น อาจารย์ก็ มาเริ่มที่ฝอ2มาครับมาเริ่มที่ฝอ2ฝอ2ก็คัดลอก แผนการฝึกจาก บริษัทอะไรจากฝอ1มาใส่ นักศึกษาทวิภาคีวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีปีการศึกษาอะไรระดับอะไรสาขาอะไรสาขางานอันนี้ลอกมาจากฝอ1ได้เลย ตำแหน่งงานล่ะ นะครับตำแหน่งงานก็ลอกมาจากฝอ1งานหลัก ก็ลอกมาจากฝอ1งานย่อยก็ลอกมาจากฝอ1แต่เอามางานย่อยเดียว นะครับเอามา1งานย่อย ซึ่ง ไองานย่อยนั้นน่ะมันมีระยะเวลาการฝึกเท่าไหร่ที่อาจารย์กำหนดไว้น่ะกี่ชั่วโมง ใครเป็นครูฝึกอันนี้ลอกมาจากฝอ1อีกเช่นเดียวกัน นะครับตำแหน่งของครูฝึกอะเขาตำแหน่งอะไรถ้ารู้ก็ใส่ บริษัทอะไรเขาอยู่ในหน่วยงานอะไรแผนกอะไรแผนกอะไรในบริษัท นะครับ จบแล้วนะสาระสำคัญก็อยู่ตรงนี้เลย ชื่องานย่อย สมมุติว่าผมชื่องานย่อยว่างาน ทอดไข่ดาวไข่แดงไม่สุกไข่ขาวกรอบ จุดประสงค์ เวลาเขียนจุดประสงค์ให้ขึ้นต้นด้วยกริยา ขึ้นต้นด้วยกริยา ตามด้วยนาม แล้วก็เกณฑ์ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของผมก็คือ ทอดไข่ดาว นะครับทอดไข่ดาว โดยให้ไข่แดง ไม่สุก ไข่ขาว ขอบกรอบๆนะขึ้นต้นด้วยกริยายังขึ้นต้นกริยาแล้วนะทอดไข่ดาว ก็คือการทอด กริยาแล้วไข่ดาวก็คือนาม นะครับเกณฑ์ของผมก็คือ ไข่แดงต้องไม่สุกไข่ขาวต้องขอบกรอบ นี่คือเกณฑ์ ได้ ทอดได้ ระดับความรู้ความสามารถ ให้ใส่อย่างนี้ระดับความรู้ความสามารถเนี่ยก็มีวัดด้วย3ด้านก็คือ1ความรู้ทักษะเจคติ อาจารย์คิดว่าจุดประสงค์ข้อนี้ จะต้องวัดระดับความสามารถของเขาในเรื่องอะไรบ้าง อาจารย์ก็ใส่ดูหมายเหตุข้างล่าง ถ้าความรู้เนี่ยก็คือ knowledge ทักษะก็คือ skill เจตคติก็คือ attitude ในแต่ละ อันเนี่ยมันก็จะมีระดับความสามารถต่างกันก็คือความรู้จะมี3ระดับก็คือหมายถึงขั้นฟื้นความรู้ หมายถึงขั้นประยุกต์ความรู้หมายถึงขั้นส่งถ่ายความรู้ นะครับ ขั้นฟื้นความรู้เนี่ย แสดงว่า ถ้าอาจารย์ลงว่า K1 ในช่องความรู้เนี่ย นั่นหมายความว่าอาจารย์จะวัดความรู้เขาในเรื่องที่เขา เคยเรียนมาแล้ว นะครับเคยเรียนมาแล้ว ไม่เอา อันนี้ไม่ต้องการเรื่องความรู้เพราะว่าจุดประสงค์บอกว่าให้ทอด ไข่ดาวแสดงว่ามันต้องเป็นทักษะต้องวัดความรู้ด้านทักษะไม่ผมไม่ต้องการรู้ทฤษฎีอะไร ผมต้องการทักษะเพราะนั้น ข้อนี้ให้เขาทอดไข่ดาวเพราะฉะนั้นเขาต้องได้ทักษะผมจะวัดเขาเรื่องของทักษะเพราะฉะนั้นทักษะมี3ระดับก็คือ 1ขั้นเลียนแบบ ขั้นทำด้วยความถูกต้องกับขั้นชำนาญ นะครับ ขั้นเลียนแบบ นะครับอาจารย์จะวัดเขาเป็น K1 ก็ได้ จะวัดเขาเป็น ขอโทษ S1 ก็ได้เป็น skill 1ก็ได้หรือ skill 2ก็ได้แล้วแต่ นะครับแล้วแต่วิธีการสอนของอาจารย์ นะครับถ้าอาจารย์สาธิตให้เขาดูแล้วให้เขาทำตามอาจารย์อาจจะวัดเขาเป็น S1 นะครับ แต่ถ้า อาจารย์ ขอโทษถ้าทำไปพร้อมกันอาจารย์ทำแล้วก็ให้เขา ถ้าครูฝึกทำแล้วให้เขาทำตาทำไปพร้อมกันเนี่ย ก็คือ คล้ายๆ on the job training อ่ะทำไปสอนไปเนี่ย อาจจะวัดเขาที่ S1 ก็คือขั้นเลียนแบบ นะครับแต่ถ้าอาจารย์สาธิตให้เขาดูครูฝึกสาธิตให้เขาดูจนจบเลย แล้วให้เขาทำให้เขาลองทำดูแล้วถ้าเขาทำได้ถูกต้อง นั่นคือวัดเข้าที่ S2 นะครับวัดเข้าที่ S2 อาจารย์ก็ลงว่าเฮ้ยอย่างข้อนี้ผมต้องการ ความสามารถของเด็กในขั้น S2 ก็คือผมจะสอนโดยวิธีการสาธิตให้ดูแล้วให้คุณทำเพราะฉะนั้นผมก็จะลง S2 ที่ช่องทักษะ หัวข้อเรื่องในการเรียน คือเรื่องอะไร การทอดไข่ดาว นะครับการทอดไข่ดาวก็อาจจะไม่ได้ สอนเรื่องทอดไข่แดงไม่สุกไข่ขาวกรอบอย่างเดียวอาจจะสอนทอดหลายๆแบบ หัวข้อเรื่องในเรื่องการทอดไข่ดาวเนี่ยก็จะต้องมีสอนในเรื่องอะไรเรื่องของใช้น้ำมันอะไร ใช้ไฟขนาดไหนใช้น้ำมันอะไรน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันถั่วเหลือง นะครับ ใช้ไฟขนาดไหนใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดต่างกันยังไง นะครับ วิธีการ ทอด ขั้นตอนในการทอด นี่คือหัวข้อเรื่องที่จะต้องไปเรียน นะครับก็เป็นย่อยๆออกไป นะครับ วิธีการสอนนะ ผมใช้วิธีการสอนแบบสาธิต ผมก็ลงเลยสาธิต สอนโดยใช้วิธีการสาธิตก็คือทอดให้ดูก่อน เครื่องมือ เครื่องไม้อุปกรณ์ ไข่ น้ำมันกระทะเตาแก๊สนะลงไป วิธีการประเมินนะ ถ้าเราให้เขาทำนะครับถ้าเราให้เขาทำทอดไข่ดาวไม่สุก ไข่ขาวกรอบ วิธีการประเมินก็2อย่าง 1สังเกต นะครับสังเกตขณะที่เขาทำได้ถูกต้องไหม นะครับตามที่เราจะวัดเขาเนี่ย S2 เนี่ย ขั้นทำด้วยความถูกต้อง S2 ทำถูกต้องไหม กับอีกอันหนึ่งก็คือประเมินเขาจากผลงานที่เขาทำ ก็คือประเมินจากไข่ที่เขาทอดอ่ะโอเคทำถูกต้องทุกอย่างตามขั้นตอนทุกอย่าง นะครับแต่ปรากฏว่าไข่ดาวสุกไป ไข่ขาวขอบไหม้ หรือ ไข่แดงไม่สุกไข่ขาวยังไม่กรอบ นะครับ ก็จะมีคะแนน2ส่วน นี่คือวิธีการเขียนฝอ2นะครับวิธีการเขียนฝอ2ส่วนด้านเจตคติจะวัดยังไง ก็อาจารย์ก็จะบอกว่า ปฏิบัติงานด้วย ความรอบคอบและ คำนึงถึงความปลอดภัย ก็อาจารย์ก็จะวัดในเรื่องของเจตคติได้แล้ว นะครับถ้าเขาอาจารย์อธิบายเขาในขณะที่สอนเนี่ยในเรื่องของการเปิดแก๊สนะต้องนี้ต้องระวังนะคะเรื่อง น้ำมันอย่าให้มันร้อนไปเดี๋ยวไฟมันจะลุกหรือ ระวังในเรื่องของ กระทะที่มันร้อนระวังในเรื่องของน้ำมันที่มันกระเด็น สอนเขาแล้วอาจารย์ต้องการให้เขารู้แค่นั้นเขายอมรับเขาโอเค อาจารย์ก็วัดเขาแค่ A1 นะครับแต่ถ้า เราสอนเขาแล้วแต่เราต้องการวัดเขาถึงขั้น A2 ก็คือเขาทำ ตามนั้นเลย เขาทำตามนั้นเลยตามที่เราสอนเลยระมัดระวังอะไรอย่างดี นะครับ เราก็สังเกตพฤติกรรมเขาว่าเขาทำ ตอบสนองตามที่เราสอนจริงไหม ตระหนักถึงความปลอดภัยจริงไหม โอเคไหม แต่ขั้นลักษณะนิสัยเป็นไงหมายความว่า อาจจะใช้ในการสอนครั้งที่2ครั้งที่3นะ ไอ้ขั้นตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเราอาจจะสอนทุกครั้งเนี่ยแต่ว่าพอการเรียนการฝึกในครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยคุณ เราไม่ต้องสอนแล้ว คุณทำเองเลย อย่างเช่น ให้ เก็บกวาด พื้นที่ ในการปฏิบัติงานทุกครั้งหลังเลิกงาน อันนี้เป็นหัวข้อที่ต้อง สอนทุกครั้งอ่ะ คือต้องมีทุกครั้งในการปฏิบัติงานทุกวันน่ะต้องมี และอาจจะสอนเขาแค่สัปดาห์แรกๆและอาจจะสอนเขาแค่สัปดาห์แรกๆแต่มันเป็นจุดประสงค์ทุกฝอ ทุกฝอ2ทุกวัน ทุกหน่วย นะครับแต่เราจะอาจจะไม่สอนทุกครั้งเราอาจจะสอนแค่ครั้งแรกๆพอครั้งหลังๆเนี่ย แรกๆเราอาจจะวัดเขาอยู่แค่ A2 แต่พอครั้งหลังๆแล้วเราอาจจะวัดถึง A3 ดูซิว่าถ้าเราไม่สอนแล้วคุณทำไหม เราต้องคอยบอกทุกครั้งไหมเอ้ยทำงานเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดสิ ทำความสะอาดพื้นที่ไม่ต้อง นะครับถ้าเราจะวัดเขาถึงขั้น A3 อย่างเงี้ยเฮ้ยครั้งต่อไปคุณทำงานเสร็จเนี่ยเราดูเลย คุณเก็บกวาดไหม เราไม่ต้องคอยบอกแล้วอ่ะ เขาทำเป็นถึงขั้นเป็นลักษณะนิสัย นะครับ เป็นอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องบอก เขาจำได้แล้วว่าทุกครั้งที่ปฏิบัติงานเสร็จก็ต้องทำความสะอาด เคลียร์พื้นที่เก็บเครื่องมือเครื่องไม้ให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็วัดเขาถึงขั้น A3 นี่คือฟอ2นะครับเพราะฉะนั้น มาดูตัวอย่าง จากบริษัทสี่สหายเมื่อกี้พนักงานฝ่ายผลิตผมลอกมาเลย ผลิตภัณฑ์โลหะเตรียมงานหัวข้องานหลักแรก หัวข้องานย่อยเยอะแรกก็คือการอ่านใบสั่งงานและบันทึกข้อมูล เขียนจุดประสงค์ก่อนเลย ข้อนี้ มีจุดประสงค์3ข้อ1อ่านแบบชิ้นงานจาก drawing ได้ถูกต้องเห็นไหมขึ้นต้นด้วยอะไร กริยา ขึ้นต้นด้วยกริยา อ่านแบบชิ้นงานแบบชิ้นงานจาก drawing เนี่ยก็คือ ของที่เราจะให้เขาทำเกณฑ์ก็คือได้ถูกต้องเขาต้องการวัดความรู้นั่น K2 ความรู้ที่เรียนมาแล้ว นะครับเรียนมาแล้วจากไหนเรียนมาแล้วจากที่ฐานศึกษาเพราะว่าเขียนแบบเนี่ยเรียนมาเป็นวิชาชีพพื้นฐาน นะครับที่เรียนมาตั้งแต่อยู่ในวิทยาลัยเพราะฉะนั้นฟื้นความรู้หน่อยที่เด็กมาฝึกงานใหม่เนี่ยมีความรู้ในเรื่องการอ่านแบบแค่ไหน K2 หัวข้อเรื่องก็คือการอ่านสัญลักษณ์ที่ใช้ในแบบชิ้นงานของลูกค้า นะครับวิธีการสอนก็คืออาจจะเป็นวิธีการบรรยายสาธิตหรือว่าศึกษาจากงานจริงก็คืออาจจะให้แบบจริงไป ไปอ่านซิไปดูซิ นะครับ ก็คือแบบของจริงเลย นะครับ วิธีการประเมิน ก็คือ ถามตอบ อย่างข้อแรกนี่ต้องถามตอบเพราะในเมื่อคุณให้เขาอ่าน เราก็ต้องฟังเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามเฮ้ย อันนี้สัญลักษณ์ว่าอะไร อันนี้สัญลักษณ์ว่าอะไร นะครับ ก็เป็นการวัดเพราะเราบอกแล้วว่าวิธีการประเมินเนี่ย มันมาจากจุดประสงค์ ถ้าอาจารย์ให้เขาอ่าน ให้เขาบอกให้เขาอธิบาย อาจารย์ก็ต้องถามเขา หรือใช้แบบสอบถามหรือใช้แบบ ทดสอบ นะครับ แต่ถ้าอาจารย์ให้เขาปฏิบัติงาน นะครับ อาจารย์จะไปใช้แบบสอบถาม จะไปใช้แบบ ถามตอบ จะใช้วิธีถามตอบมันไม่ได้ ถ้าเขาปฏิบัติงานอาจารย์ต้องใช้วิธีการสังเกต และก็ประเมินจากผลงานการปฏิบัติงานของเขา เห็นไหมจุดประสงค์มันจะนำไปถึงวิธีการประเมิน และจุดประสงค์มันจะนำไปถึง หัวข้อ ในการเรียนว่าจะเรียนเรื่องอะไร จะต้องสอนเรื่องอะไร และจะนำไปถึงวิธีการสอน นะครับ จะนำไปถึงเครื่องมืออุปกรณ์ จะนำไปถึงวิธีการประเมิน เพราะฉะนั้นจุดประสงค์สำคัญที่สุด นะครับ ผมสอนเด็กเสมอว่า เด็กๆชอบถามเวลาจะสอบ final อาจารย์ครับ หรือเวลาจะสอบ ท้ายบทเรียน อาจารย์ครับ แนะแนวข้อสอบให้หน่อย ผมบอกว่าผมบอกแนวข้อสอบคุณทุกครั้งแล้ว หลังก่อนที่จะเรียนอาจารย์เด็กๆจะงงอาจารย์ครับ แนวข้อสอบอาจารย์ไม่ได้บอกนะครับ ครูบอกจุดประสงค์ไปแล้วไง จุดประสงค์ในการเรียนนั่นคือแนวข้อสอบ เพราะฉะนั้นเวลาที่อาจารย์สอนหนังสือ อาจารย์ออกข้อสอบ อาจารย์ต้องเอาจุดประสงค์มาออกข้อสอบ นะครับ อาจารย์ต้องเอาจุดประสงค์ในการออกมาออกข้อสอบ นั่นคือแนว เพราะฉะนั้นผมจะบอกเลยเด็กนักเรียนไปเรียนเวลาไปเรียนหนังสือ นะครับ ไปเรียนหนังสือไม่ว่าวิชาอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเขาบอกจุดประสงค์มา นั่นคือแนวข้อสอบ เขาจะสอบคุณเรื่องอะไรบ้าง นะครับ ถ้าอาจารย์คนไหนสอนเรื่องหนึ่งแล้วไปสอบอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นไม่ใช่แล้ว นะ เพราะฉะนั้น จุดประสงค์มันจะบอกไปถึงหัวข้อเรื่องในการเรียน ไปบอกไปถึงวิธีการสอน ไปบอกถึงเครื่องมือ ไปบอกถึงวิธีการประเมินผล อย่างเช่น จุดประสงค์ข้อ 4 กับข้อ 3 ข้อ 3 บอกว่าบันทึกข้อมูลในแบบ Production Diary ได้ นะ บันทึกข้อมูล เพราะฉะนั้นการบันทึกข้อมูลก็คือ คุณต้องรู้ว่าข้อมูลต่างๆ อยู่ในโฟลเดอร์ไหนอยู่ในโปรแกรมไหน นะครับ ข้อ 3 ข้อ 4 ก็ต้องเรียนในเรื่องของการหาโฟลเดอร์ของโปรแกรมในเครื่องข้อมูลต่างๆ ในใบสั่งงาน คุณก็ต้องไปหา แล้วก็ วิธีการสอนเป็นไง ก็อาจจะ ให้ดูจากของจริงอธิบายให้เขาดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือทำไง ทดสอบเขาด้วยการเอา ให้เขาลองทำ แล้วสังเกตเขา นะสังเกตวิธีการทำของเขาเขาทำได้ถูกต้องไหม หรืออย่างข้อ4เนี่ยจุดประสงค์บอกปฏิบัติงานปฏิบัติงานก็คือกริยาแล้ว ปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบตรงต่อเวลา นะครับ ปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบตรงต่อเวลา อันนี้เขาวัดถึง A2 ก็คือขั้นตอบสนอง ก็อาจจะ ครูฝึกอาจจะสอนไปแล้ว บอกแล้วว่านี้นะต้องคำนึงถึงอย่างนี้นะ ไม่งั้นมันไม่ปลอดภัยนะ และทำไมต้องทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด เพราะถ้าไม่เสร็จในเวลาที่กำหนด งานมันจะเกิดความเสียหายยังไง เพราะฉะนั้นพอบอกไปแล้วปุ๊บเขาตระหนักไหม ถ้าเขาตระหนักเวลาที่เราให้เขาทำงาน เขาตอบสนองยังไง เขาปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบ เราก็สังเกตเขา เขารอบคอบตามที่เราบอกจริง แล้วก็ทำงานเสร็จทันเวลาตามที่เราบอกจริง อันนี้ก็แสดงว่าเขาอยู่ในขั้น A2 นะครับ ต่อไปถ้ามีงานลักษณะอย่างนี้อีก เราต้องวัดเจตคติเขาแบบนี้อีก เราอาจจะวัดเขาถึงขั้น A3 นะครับ เทอมแรกอาจจะอยู่ A2 ก็ได้ เทอม2อาจจะอยู่ถึงขั้น A3 เลย เอ้ย เคยเรียนมาแล้ว เคยฝึกมาแล้วภาคเรียนหนึ่ง พอ A3 ปุ๊บพอภาคเรียนที่2ปุ๊บไม่ต้องสอนแล้วนะ คุณต้อง ไม่ต้องบอกแล้วนะ ต้องปฏิบัติได้เองเลยประมาณนั้น นะครับ เนี่ยอันนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้คืองานย่อยที่2นะครับ งานย่อยที่2นะเต็มคิดงานเข้าสู่กระบวนการผลิตนะครับ นะก็ลงเอาเขียนมาลงในฟอ2นะครับ